บุญใดก็ไม่ประเสริฐเท่าบุญที่ประกอบด้วยสติด้วยปัญญา บุญที่ประกอบด้วยสติด้วยปัญญาเนี่ยจะพาให้เราพ้นทุกข์อย่างถาวรได้นะ งั้นอยู่กับปัจจุบันนะ อย่าไปกังวลถึงอดีต อะไรเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเราทุกวันนี้ยอมรับไป สิ่งทั้งหลายที่เราเผชิญทุกวันนี้มันมีเหตุมาทั้งสิ้นมันยุติธรรมและมันสมควรที่เราต้องเจอสิ่งเหล่านี้ แต่ทุกสิ่งที่เราเจอเนี่ยกำลังเป็นบทเรียนสอนธรรมะเราทั้งสิ้นมันอยู่ที่เราวางใจถูกไหม ถ้าเราเจอสิ่งต่างๆแล้วเราก็ท้อแท้ใจแบบกรรมเก่าไม่ดีใจเราฝ่อนะก็เท่ากับเรากำลังทำกรรมใหม่ที่ไม่ดีคือฝึกใจให้ท้อแท้ งั้นถ้ามีสภาวะที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะ ในปัจจุบันเนี้ยอะไรไม่ดีเกิดขึ้นนะให้เรามีสตินะให้เรารู้ทันจิตใจของเรากังวลรู้ว่ากังวลจิตใจเราอยากให้หายรู้ว่าอยากให้หายอยากให้มันพ้นไปเร็วๆรู้ว่าอยากความอยากอะไรเกิดขึ้นรู้ทันไปเรื่อยนะ ถ้าความอยากดับเนี่ยเราจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะโดยที่เราไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับมันทุกอย่างเหมือนความฝันผ่านๆมาเท่านั้นไม่มีสาระหรอกนะความทุกข์ทั้งหลายมันจะหลุดลอยไปจากใจเรา ฝึกนะ คนที่เรียนตามหลวงพ่อสอนเนี่ย ความทุกข์หล่นหายไปเยอะแยะเลยชีวิตจิตใจเปลี่ยนอย่างรวดเร็วเลย ในเวลาเดือนเดียวก็เปลี่ยนแล้ว งั้นมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะ